ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยผมผม Infinity ที วี อีกเช่นเคยนะผม ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ใน Minecraft อีกแล้วนะผม ซึ่งถามว่าวันนี้พวกเราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรก็อยู่เซิร์ฟเวอร์เดิมๆนะผม Butacraft Server นะผม ถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะผม นี่น่าเป็น อี พี แรกของของของซีรีส์ Butacraft ซีซั่นเก้าหรือสิบเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ แก่แล้วลืม โอเค ก็ผมจะมาทำอะไรดีวันนี้ผมจะมาพาทัวร์แล้วกันนะผมทัวร์แบบง่ายๆนั่นสงสัยนั่นคืออะไรครับผมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มทองนะผม แต่ก่อนเคยเป็นบ้านผมนี้นะผม แต่ผมโดนเอ่อโดน prank ครั้งใหญ่ไปเดี๋ยวผมอาจจะแปะมุมเอ่อไอขวาบนไว้ให้นะผมถ้าผมไม่ขี้เกียจนั่นคือสะพานบ้านผมปกติบ้านผมจะเป็นบ้านสองชั้นนะผมปัจจุบันนี้ มันก็กลายเป็นฟาร์มทองเรียบร้อยที่เรียบร้อยนะผม ซึ่งตรงหน้าบ้านผมบ้านเก่าผมนี่คือ น่าจะเป็นพวกฟาร์มเกษตรกรรมอะไรต่างๆนะผมฟาร์มพวกเอ่อ wheat แครอทแตงโมฟักทองนะผมตรงนั้นก็จะเป็นกระบองเพชรตรงนี้เป็นเบอร์รี่นะผม ตรงนี้ผมเดินอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับศูนย์รวมของเซิร์ฟนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม เอ เอฟ เค อะไรของเขาเนี่ยแหละ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่เอาไว้ปั๊มกับเอ่อปั๊ม bamboo ไม่ใช่ปั๊มกับ ก็วงจรก็ง่ายๆนะผมก็มีถ้า bamboo โตขึ้นไปแล้วไอตัว observer นั่นก็จะทำการมองเห็นบล็อกแล้วจะปล่อยสัญญาณ redstone ทำให้ piston ทำงานแล้ว ก็จะผลักสิ่งที่เรียกว่า bamboo ลงไปให้ hopper เก็บข้างล่างอีกแล้วนะผมไม่ใช่อีกแล้วนั่นคือใครมาขุดหลุมไว้ เดี๋ยว ผมไม่มีบล็อกด้วย โอเค นี่คือปัญหาผม โอเค ผมได้ขึ้นมาจากหลุมนรกเมื่อกี้แล้วนะผมเมื่อกี้นรกต้องการตัวผมเขาเลยส่งหลุมมาพิฆาตผมนะผม ตรงนี้เป็นต้นไม้อะไรที่เขาปลูกไว้ ตรงนี้ก็คือบ้านใครนี่คือบ้านของต้านะผม ก็เจ้าของเซิร์ฟเองนะผม อันนี้คือศูนย์รวมความ lag อยู่ที่นี่แล้วนะผมเฮ้ย พ่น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 โอเค ถามว่าถ้าเดินมาตรงนี้นิดนึงก็ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าท่าเรือนะผมตรงนี้ท่าเรือตรงนี้เป็นโต๊ะ enchant อะไรของเขาเนี่ยแหละ กลางเมืองนะผม ตรงนี้ที่เป็นท่าเรือที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นมาเองนะครับผม ถ้าถามว่าเดินมานั้นก็เจออะไรอีก ตรงนี้จะเป็นเหมืองของผมอีก เหมืองก็ใหญ่มากนะผม ตรงนี้จะเป็นประตู Nether โอเค ผมจะบรรยายทุกอย่างที่ผมเห็นนะครับผม ตรงนี้เป็นฟาร์ม sugar cane ตรงนั้นตอนแรกว่าผมจะทำเป็นเอ่อหอประภาคารนะผม แต่ผมย้ายบ้านแล้วผมเลย ผมคิดว่าไม่ได้ทำนะผมอ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูบ้านผมก็แล้วกันนะผม ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บริเวณหน้าบ้านของผมเรียบร้อยนะผม มันก็ไม่เรียกว่าบ้านนะผม แต่ผมขอเรียกมันว่าบ้านก็แล้วกันนะผม ถามว่านี่คืออะไรนะผม นี่คือสิ่งที่เรียกว่าฐานทัพใต้ดินของผมนะผม ผมทำการเปิดประตูไว้นะผม แต่ผมขออนุญาตปิดก่อนนะผม ปิด โอเค วงจรยังใช้งานได้ ก็ผมจะพาไปดูชั้นล่างนะผม ตรงนี้เป็นห้องวงจรอะไรขอเกริ่นอะไรนิดนึงนะผม การลงไม่ง่ายๆนะผมก็เปิดประตู เปิดประตู แล้วก็ลงไปชั้นล่างครับผม ผมรู้สึกว่าผมได้ทำลิฟต์ได้นะผม แต่ผมขี้เกียจทำผมเลยทำบันไดโง่ๆนี่ไปก่อนนะผม ข้างล่างก็จะเป็นพวกความแหลกบรรดามหาศาลตรงนี้เป็นพนักงานเนาะ โอเคช่างมันนะผมพนักงานอู้งานนะผม โอเค ตรงนี้มันยิ่งเป็นทางเดินสองทางนะผม มันก็คล้ายๆกับสถาบัน เอส ซี พี แล้วผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปอะไรคือ เอส ซี พี เอ้ยไม่ไม่ขึ้นแค่ เอส ซี พี พอละ ไม่ขึ้นรูปดีกว่าเดี๋ยวคลิปติดเหลือง โอเค ถ้าเดินมาก็จะเป็นชั้น lockdown zone นะผม หรือว่าโซนอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขออนุญาตลด render นิดหนึ่งรู้สึกมัน lag มาก ตรงนี้ถามว่านี่คือโซนอะไรครับผมนี่คือประตูไม่ใช่โซนดิ นี่คือประตูอะไร นี่คือประตูล็อกดาวน์ผมขอเรียกว่าโซนล็อกดาวน์แล้วกันนะผม จะประตูหรือโซนก็แล้วแต่นะผม นี่ก็พนักงานของผมเหมือนกันนะผม ถ้าถามว่าเข้าไปมันจะเป็นอะไร มันนี่เป็น heavy contain zone นะผม ก็จะเป็นโซนที่ทำด้วย stone brick นะผม ก็ที่นี่เปลืองงบประมาณมากเลยผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนี้ก่อนก็แล้วกัน ทางนี้ก็จะเป็นเอ่อ underground เอ้ย underwater ใช่ underwater หรือ underground base เนี่ยนะผม ผมเรียกว่าเอ่อ underwater ก็แล้วกัน โอเค ถามว่านี้คืออะไร มันคล้ายๆกับอควาเรียมนะครับผม ก็จะเป็นอะไรใต้น้ำของผมเนี่ยผมเขาเรียกว่าผมเรียกว่าฐานทัพใต้น้ำแล้วกันนะผม ก็ถ้าออกไปข้างนอกมันจะมี conduit ที่ช่วยเติมออกซิเจนให้พวกเรานะผม นี่ เติม โอเค นี่ครับผม ก็แสงเงาจะ bug นิดนึงมาเห็นเป็นสีฟ้าผมนี่มีหีบมีอะไรต่างๆนะผม ผมว่าไม่ขอบรรยายเยอะโอ้ซอมบี้ ช่างมันนะผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนต่อไปกันเลยนะผม โซนต่อไปก็จะอยู่ทางขวาที่เดินมาจาก contain zone หรือเปล่าจำไม่ได้ผม นี่เป็นห้องเก็บของห้อง storage นะผม ก็จะมีสุดยอดบรรดาอุปกรณ์อะไรต่างๆเต็มไปหมดในห้องนี้ มันก็ไม่ใช่ห้อง storage นะผม มันก็จะเป็นห้องที่รวมทุกอย่างไว้ เพราะผมยังไม่ทำห้องแยก อันนี้ก็คืออ่าห้องพนักงานนะผม ก็พวกคนงานชอบอู้งานนะผม อ่าเดินต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะอ่า dungeon door หรือว่าเป็นคล้ายๆกับสะพานที่ต่อไปกับพฤกษศาสตร์โซนนะผม ผมจะเรียกที่นี่ว่าพฤกษศาสตร์โซนนี่แล้วกัน เพราะว่ามันเต็มไปด้วยป่าไม้นะผม ไม่ใช่เต็มสิ มันคือห้องป่าไม้นะผมที่ผมเอามาสร้างไว้นะผม เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะผม โอเค เข้าไปดูข้างในกันเลยก็ได้ เปิดประตู ที่นี่ปลอดภัยนิดนึงทำด้วยประตูเหล็กนะผม แต่ก็ไม่ปลอดภัยจากซอมบี้นะผม นี่ธรรมชาตินะผม ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกบรรดาอ่าซอมบงซอมบี้ creeper อะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูโซนต่อไป ไม่ใช่โซนสิ เอ่อ ก็เรียกว่าโซนก็ได้นะผม แต่ผมกำลังก่อสร้างอยู่นะผม มันก็เลยดูลักษณะแปลกๆนะผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะผม ตอนนี้พวกเราก็ถึงกับเอ่อโซนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะผม มันก็กำลังสร้างอยู่ผมก็ ผมว่าอนาคตตรงนี้ผมจะทำเป็นโซนอ่าเลี้ยง เอ็น พี ซี แล้วกัน เลี้ยง <laughs> เอ็น พี ซี ก็เป็นคล้ายๆกับคน ผมจะเรียกว่าอ่าให้ที่อยู่ของ เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็พามาดูฐานทัพใต้ดิน นิดหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใครนี่ว่างก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบมากกด sub นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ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 